สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้เรากลับมาอยู่ในโหมดของดาราไทยในต่างแดนอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนเราเพิ่งทำข่าวไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับกับข่าวของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับนักแสดงชาวไทยขวัญใจแม่แม่ทางจีนเขากับการที่เธอนั้นไปรับรางวัลที่งานของไอชีอีอันนั้นถือว่าสุดแล้วนะครับเราคิดว่ายิ่งใหญ่มากๆเป็นหน้าเป็นตาให้กับคนไทยแล้วแต่ล่าสุดนี้คือยิ่งกว่านั้นอีกครับกับงานของเวยป๋อไนท์สองพันยี่สิบสี่อันนี้เขาเรียกว่าใหญ่สุดแห่งปีคือดาราที่ไปในงานนี้นะครับเต็มอัตรานะฮะยิ่งกว่าเดิมตัวท็อปๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นหวังอี้ป๋อหวังเหอตี้หลัวอินซีนะครับเหลินเจียหลุนอูเล่ยเซียวจ้านจางหลินเฮ่อคุณคิดว่าใหญ่ไหมล่ะคือหวังอี้ป๋อกับเซียวจ้านมาในงานเดียวกันแต่ไม่ไม่ได้มีเฟรมร่วมกันอันนี้น่าเสียดายอย่างหนึ่งปีก่อนๆเนี่ยเราทำคลิปนะโมเมนต์จิ้นๆของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อจากปรมาจารย์ลัทธิมารนะครับมีเห็นกันบ่อยๆแหมจัดที่นั่งยังไงมาหน่อยก็ไม่ได้หวังอี้ป๋อเขาก็รีบไปรีบกลับนะแกรับรางวัลเสร็จแกกลับบ้านเลย <laughs> พูดนิดเดียวแล้วก็ใบเฟิร์นนะครับมาวันนี้ต้องบอกว่าสวยมากโดยเดินพรมแดงนะครับคู่กับพี่สาวอย่างหลี่อี้ถงนะอันนี้ก็ตัวแม่ซึ่งพี่หลี่อี้ถงนะครับเดินไปเซ็นแล้วก็พร้อมกับนะเป็นกันเองนะจับมือใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเดินนะถือเป็นการให้เกียรติเนี่ยเข้าเฟรมเดียวกันครับใบเฟิร์นก็สวยพี่ก็สวยกินกันไม่ลงฮะคู่นี้นะทางจีนนี่เขาให้เกียรติหลายเฟรมมากๆนะซึ่งก็จะมีกิจกรรมนะแลกของขวัญใครจับได้ของใครอย่างเงี้ยใบเฟิร์นเนี่ยเธอจับได้ร่มนะครับของเฉินฮาวยูนะครับเป็นร่มแบบพื้นเมืองนะและจับได้เนี่ยเธอก็กางนะโคตรสวยและเหมาะมากเนี่ยเฟรมนี้มาละซีรีส์จีนสักเรื่องไหมใบเฟิร์นเหมาะมากนะฮะใบเฟิร์นก็บอกว่าขอบคุณมากๆดีใจค่ะเดี๋ยวร่มเนี้ยจะเอาไปใช้ที่ไทยอย่างแน่นอนค่ะก็หวังว่าจะเจอห้าวหยีนะครับและให้เขาเห็นว่าเราได้ของเขาจะได้มีเพื่อนใหม่นะที่นั่นก็ดีมากนะครับแล้วก็นี่คือบทสัมภาษณ์นะของใบเฟิร์นที่จะบอกว่าอดใจไม่ไหวแล้วที่จะเข้าไปในงานนะอยากเจอหลายคนเลยสำหรับศิลปินดาราที่นี่เดี๋ยวไปดูไปฟังคลิปเสียงของเธอกัน
ในงานไม่ไหวแล้วค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ งานก็น่ารักคึกคักมาก แล้วก็อดใจจะเข้าไปในงานไม่ไหวแล้วค่ะ
他说很兴奋，很开心，然后现在啊、因为没来过，很想看里面是怎么样的。
嗯，今天微博之夜来了非常多的人，小水有没有特别想见到的艺人？
วันนี้แบบคนมาเยอะมาก มีคนไหนที่เราอยากเจอเป็นพิเศษไหม
โอ้โหจริงๆอยากเจอหลายคนมากอยากเจอทุกคนเลยค่ะ เอาเป็นว่าได้เจอใครก็วันนี้ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติหมดเลยค่ะ
他说，其实每个人都想见，因为很多艺人他也看过去，所以每个人都想见，每个人都想认识一下。
好的，我们也期待小水可以在微博之夜交到新朋友。
อืมหวังว่ามางาน จะได้แบบเพื่อนใหม่เยอะขึ้น
好，我们这边有非常多的一个圆盘，小水可以套。
วันนี้ตื่นเต้นมากค่ะงานก็น่ารักคึกคักมาก
เนี่ยฮะเธอก็รู้สึกตื่นเต้นนะฮะน้ำเสียงก็น่ารักด้วยซึ่งคนที่จับได้ของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับก็คืออูเหลยนะครับซึ่งใบเฟิร์นเอาอะไรไปใบเฟิร์นเอาตุ๊กตาช้างไทยนะครับไปเป็นของขวัญในครั้งนี้ซึ่งหนุ่มๆก็แบบตื่นเต้นหนักมากมีโชว์กันด้วยฮะนี่ข้าได้อะไรจากใบเฟิร์นผู้มาเยือนจากประเทศไทยอูเหลยเขาก็อยู่เป็นนะครับเขาก็พูดด้วยว่าขอบคุณค่านะฮะเป็นภาษาไทยซึ่งเอาตรงๆนะคำนี้มันทำให้ผมนึกถึงคนคนหนึ่งเลยที่ไม่ได้มาในงานนี้นั่นก็คือน้องเจ้านะฮะเจ้าลู่ซือที่ตอนนี้น้องมีอาการป่วยอยู่ซึ่งที่ผมไม่ได้ทำคลิปเรื่องราวอาการป่วยของเธอเนี่ยเพราะว่าก็ไม่อยากเห็นแฟนๆเนี่ยได้เห็นภาพนั้นอยากให้เห็นในมุมมองที่น้องน่ารักน่ารักมุมมองของนางเอกนะครับภาพที่เธอใส่น้ำเกลือนะอืมก็เห็นแล้วแบบใจหายเหมือนกันก็หวังว่าเจ้าลู่ซือจะหายเป็นปกติโดยเพราะนี่คือบอกเลยนะนางเอกเบอร์หนึ่งของผมเลยในจีนฉะนั้นเห็นเพื่อนๆมาคึกคักแบบนี้แล้วน้องไม่ได้มาเนี่ยมันเศร้าๆยังไงไม่รู้นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็อัปเดตข่าวสารของเธอว่าอาการเป็นยังไงบ้างองค์หญิงสามของเราต้องสุขภาพแข็งแรงและกลับมาให้ได้นะครับนี่ก็คือพระเอกของเขาอูเหลยซึ่งเจ้ารู้สึกก็ชอบพูดนะขอบคุณค่าอย่างเงี้ยโอ้คิดถึงเลยนั่นแหละอูเหลยได้ตุ๊กตาช้างไทยของใบเฟิร์นนะครับซึ่งพอเข้าไปในงานเนี่ยที่เซอร์ไพรส์สุดๆครั้งนี้ใบเฟิร์นได้ถ่ายรูปกับจางหลิงเฮ่ออีกครั้งหนึ่งเราจำกันได้ใช่ไหมตอนนั้นจางหลิงเฮ่อขึ้นไปรับรางวัลกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับในงานของไอชีอีซึ่งตอนนั้นผมลงคลิปไปก็ปรากฏว่ามีหนุ่มๆเนี่ยมาคอมเมนต์นะฮะเพราะว่าบางคนไม่รู้จักจางหลิงเฮ่อเขาก็บอกจางหลิงเฮ่อเนี่ยมาดเออทำไมเก๊กอะไรเงี้ยนะจริงๆมองในมุมมองว่าแกให้เกียรติมากกว่าให้เกียรติใบเฟิร์นนะครับและก็การวางตัวบนเวทีนั้นด้วยจริงๆจางหลิงเฮ่อเนี่ยเป็นคนที่ friendly และเข้าถึงง่ายไม่มีอะไรนะครับซึ่งวันนี้เราได้เห็นเฟรมนั้นนี่เป็นเฟรมที่สองในการเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งของใบเฟิร์นกับจางหลิงเฮ่อนี่ภาพนี้ครับอะไรจะเคมีเข้ากันแบบนั้นสุดนะครับและมีการหันมองกันด้วยนะ moment ที่โคตรเขินนะใบเฟิร์นกุมมือเนี่ยมันต้องมาสักเรื่องแล้วซีรีส์นะฮะกับหนุ่มสง่างามคนนี้ผมว่าไม่น่าจะพลาดแน่ในอนาคตนะยิ่งกระแสความปังของใบเฟิร์นเป็นแบบนี้ยิ่งต้องจับนะนายทุนต้องเริ่มละอย่าหยุดอยู่แค่นี้ไปกันต่อพวกเราซึ่งรางวัลนะครับของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็เป็นรางวัลที่ฮือฮาฮือฮามากครับฮือฮากว่าครั้งก่อนเพราะรอบนี้ใบเฟิร์นรับรางวัลที่ชื่อว่านักแสดงที่เปล่งประกายแห่งปีหรือนักแสดงดาวรุ่งไปครองมันพิเศษพิเศษตรงที่ว่านี่เป็นสาขารางวัลที่ได้รับร่วมกับดาราดังชาวจีนคนอื่นๆนะฮะไม่ใช่รางวัลพิเศษที่แบบเชิญไปแล้วมอบให้กับนักแสดงต่างชาติอันนี้คือรางวัลที่รับพร้อมๆกันกับเพื่อนเลยคือดาราที่เปล่งประกายจริงคือคนไทยโด่งดังกันขนาดนี้ขนาดนี้ในหมู่ของชาวจีนนี่ครับใบเฟิร์นเนี่ยเขาให้เกียรติยืนอยู่ตรงกลางเลยนะสง่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วดูนะฮะกลมกลืนไปกับเพื่อนๆหมวยหมวยแบบนี้จีนมักจีนชอบนั่นก็ทำให้ ชาวจีนก็แห่คอมเมนต์กันอย่างหลากหลาย เช่นกันนะครับกับการปรากฏตัวและคว้ารางวัลครั้งนี้ของใบเฟิร์นคอมเมนต์คือไม่มีอะไรที่พูดถึงเยอะเซียวซุยสวยจริงๆเนี่ยเจอกันบ่อยมากคำนี้พี่สุยดูดีมากนะครับเธอมีเพื่อนด้วยหลายคนก็แบบทำความรู้จักกับเธอนะและดูเป็นกันเองนะฮะเซียวซุยได้รับร่มกระดาษของเชิญฮาวอยู่มอบให้นี่คือสาวงามแห่งวงการบันเทิงไทยตัวจริงนะฮะเนี่ยมีแต่สวยมากสวยมากนี่คือผู้หญิงรุ่นใหม่อันดับต้นๆของเมืองไทยอย่างแท้จริงคือสรรหาคำอื่นไม่มีมีแต่คำว่าสวยมากนะสวยเกินเบอร์คนไทยที่สวยขนาดนี้ต้องยกให้ number one คือเธอเลยซึ่งในหมู่คนจีนเนี่ยฮอตอยู่แล้วคนติดตามหลายล้านนะครับไม่ต้องห่วงอ้าวถือว่าเป็นไวรัลแล้วกันนะครับแต่ที่พูดถึงเยอะก็ภาพคู่กับจางหลิงเฮ่อนี่แหละซีรีส์ต้องมาแล้วเปล่าให้สายแน่นเพิ่นจ้องหน้าเอา สองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจร ไปใส่ให้บุญนำผ้าจักเถื่อผมว่านะศาสตร์ก่อนเคยกินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วยกินกล้วยห่วมหวีกินปีห่วมต้นสร้างกุศลห่วมกันเจอไหนมาพบพอกันอันบุญนั้นไผเฮ็ดไผกระไดมันแบ่งบ่ได้คือจะไม่พากลางฉะนั้นก็ต้องเคยทำบุญร่วมกันมาถึงได้มาประสบพบเจอกันแบบนี้ถึงแม้จะห่างไกลหลายพันลี้ก็ตามนี่ใครจะเหมาะเท่ากับจางหลิงเฮ่อไม่มีอีกแล้วนะครับเฟรมที่แล้วก็ยืนอยู่ข้างกันเฟรมนี้อีกบอกเลยสุดเหลืออย่างเดียวประกบซีรีส์จีนเท่านั้นคือไม่มีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ไปกว่าการที่เธอได้นักแสดงที่เป็นประกายแห่งปีแล้วซึ่งนั่นคือรางวัลเดียวกับนักแสดงจีนตัวท็อปไปนี่ไม่ได้ไปแบบว่าโอ้เชิญไปเนี่ยเป็นต่างชาติให้เกียรติให้รางวัลอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบรับร่วมกันกับเพื่อนเลยดูดูเฟรมอะไรจะขนาดนั้นใบเฟิร์นพิมพ์ชนกคนไทยของเรานี่เองเห็นกันมานานเฉิดฉายไปสองงานแล้วทั้งไอ้ฉีอี้ทั้งของเวยปอท่านหลายคิดยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อส่งกำลังใจให้แอดมินด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้แจ้งเตือนท่านในทุกคลิปที่แอดมินได้อัปเดตข่าวสารไปจะได้พลาดกันวันนี้ไปกันแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ